ลองถามเขาดิอยู่คนเดียวเงียบๆอ่ะเหงาๆที่สุดอ่ะลองถามเขา
เหงาเหงารู้สึกยังไงอ่ะ
ก็รู้สึกค่ะ
โอ๊ย
อยากหายไหม
อยากหายค่ะ
ก็ขอ
เฮ้ยเอาเลย
นี่ลูกค่ะ
ถามเนี่ยขนตาเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ที่เกาหลีแล้วขนตาเขาเรียกว่าอะไรครับ
ขนตาเรียกว่าค่ะ
แล้วจียอนเจ้าอยากได้อะไรจีนูนเขาขอไปแล้ว
ปีนี้ลูกอยากได้ผัวเพคะ ช่วงนี้ของขาดเพคะ
เนี่ย
เหงาไหม
เหงา
เวลาเหงาแล้วเป็นยังไง
เวลาเหงามากๆต้องพูดว่าค่ะ
เงียบ
ใครสอนอยากรู้ใครสอน
ไม่เข้าใจภาษาไม่เข้าใจภาษาไม่เป็นไร
ชมพู่ชอบไปสอนอะไรแปลกๆเหงามากๆคือเงียบ